ฝนตกก็หยุดเราไม่ได้นะคะ <laughs> มาเที่ยว มาทานข้าวนะคะทุกคน <laughs> ร้านนี้ก็สวยบรรยากาศดีนะคะ <laughs> บรรยากาศทะเลบางเสร่นะคะทุกคน อืม ฝนยังตก ปรอยๆอยู่นะคะ บรรยากาศในร้านนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ดีมากเลยนะคะ เขาให้สุดหล่อเขาด้วยนะคะ สุดหล่อก็นอนรอ เรียบร้อย <laughs> ไม่เคยกวนนะคะ อาหารมาแล้วค่ะ นี่คือกุ้งกระเทียมใช่ไหมลูก
ใช่
อันนี้ผัด อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ทอดกระดูกหมูนะคะ ผัดผักบุ้งค่ะ
กินไง ตัดก่อนนะ
อร่อยไหม
อืม
อร่อย อืม
Good.
Good.